ฉีดใส่เสียบอยเลยโอเคครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้
ฉีดใส่ใส่ไปนนเลย
ไอ้ฉีดใส่นนเลยนะ
แหมโทรศัพท์นะโอ้วัยรุ่นครับ
คุณนุ้ยนะคะที่รัก
ล้างเจ้าสุดเกรด
ฉีดใส่หน้าตัวเอง
สะอาดสะอาดนะวัยรุ่นแน่อุตส่าห์เช็ดแล้วนะ
เอาไหม
โอ้ย
ที่ไปวิ่งมาไง
เออล้างบางฝุ่นนี่เลยบ่
ไอ้ล้างมาคุณนี่
ไหน นี่เลยนะ
บอ
ล้างตรงไหนบ้างนี่
ล้างข้างบน
ฮะ
ล้างข้างบน
อ๋อ ล้างพื้นนะ
นั่นแหละ
โอ้ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมครับ อืมขึ้นได้ไหมนี่สวยแล้ว ขึ้น ขึ้นไม่ได้
ก็บางคุณหลัง ดูเลยนี่บางคุณหลังนี่บางคุณหลังอ่ะ
ล้างรถแล้วอยากเปิดคาแคร์ไหม
อืม
ฮะอยากทำแบบคาแคร์ไหม
มา
ทำไม
มัน
มันเป็นยังไง
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคน
เอา
คนไม่ค่อยเข้าล้างรถไง
ล้างมะฝุ่นถ้าแกให้ล้างมะฝุ่นไปลงไปล้างมะฝุ่นแล้วถ้าได้เปิดคาแคร์ล่ะ
โอ้ยไม่เปิดเลยแหละ
เอาแล้วถ้ามีคนแบบอยากจะเปิดให้ล่ะ
ไม่มีเลยอ๋อคนเปิดได้
มี
แพง
โอ้แค่ซื้อสายยางมาแค่นี้เอง
โอเคนะครับ
โอ้โหแปลงแปลงเอาสะอาดสะอาดนะวัยรุ่นอู้ลื่นมากเลยอะ
โอ้โหรุ่นหนึ่งจุดเก้า
ส่งโจรแต่โอนไว
ถ้ามีโอกาสเป็นเถ้าแก่เปิดคาแคร์ไหม
อืมไม่เปิด
แล้วอยากทำธุรกิจอะไร
ทำอย่างอื่นแบบดีกว่า
ล้างล้างล้าง
ทำธุรกิจอะไร
เสร็จแล้ว มีฉีดให้ปะ
เสียบอยหลอกเลยไฮเดอร์เดี๋ยวเสียบอยจะฉีดน้ำใส่เปียก
เออหาฉีดเปียกโช
ฉีดทำไมอ่ะ ใครจะไปฉีดน้ำเปียก
อืม
ยิ่งจะเปียกอยู่
นี่เหรอ
ไม่ต้องหรอก
นี่ไม่สะอาดเลยนี่เห็นไหมนี่
พี่บอยไม่ต้องหรอกพี่บอยอ่ะ พี่ดูผมก็พอแล้ว เดี๋ยวผมทำเองงานแบบเนี้ย
โอ้ผมชอบใช่ไหม
ผมชอบ
เลียด้วยไปด้วยเลียเลียเลีย
อืม
เอยเลียเลียเลีย
เปิดคาเคเลยชอบอืมเปิดคาเคที่บ้านน่ะ โคอิโดยคาเคว้า
วัยรุ่นค่อยดอยมาดิ
เปิดไม่ได้หรอก
ทำไม
เอาวัยรุ่น
เปิดแล้วเดี๋ยว
ฮะ
จะอันนี้อีก
เดี๋ยวจะอะไร
เจ๊งไง
ทิ้งได้ยังไง
อืม
โอ้เวลาไม่มีคนมาล้างก็ไป
ทำคนเดียวด้วยไง
อันน่ะเห็นไหมน่ะ
ทำงานที่อื่นเนาะ
มันเป็นคราบน่ะล้างมาสะอาดเลยเนี่ย
ทำคนเดียวด้วยไง
วัยรุ่น
อืม
เห็นไหมมันเป็นคราบอ่ะ
เจ๊ก็ให้มันเป็นค่าแบบนี้แหละ
เนี่ยถูไม่สะอาดนี่เห็นไหมอืม
ต้องล็อกเอาสะอาดแค่ไหน
อืม
จอดไว้ฝุ่นเกาะเหมือนเดิม
นี่
นี่
เอาสะอาดสะอาดแล้วเนาะ
เราต้องเน้นข้างหลังนี่
มั่วเขาเน้นตรงนี้ไม่ได้เน้นตรงนั้น
ข้างหลังด้วยไง ต้องเน้น
โอ้เสียบอยเปิดเพลงดังเนี่ยโอ้ดูครับนี่ปิดเออติดลิขสิทธิ์
อะไร ไม่ติดหรอก
ติดเอ้ยเป็ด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 โอ้เดี๋ยวให้วัยรุ่นโคอีโดยจัดการเลย ดูครับอุ้ยเปียกหมดแล้วสูตรเปียกหมดแล้วนี่ดูอะ
เอ็งก็ขัดเอ็งก็ไปนั่นก่อนวะเอ็งก็จะมือสองมือจับขัดดีๆวะ
วัยรุ่นหันหน้ามาหน่อย <laughs> เอาแบบรอๆไหมอ่ะเดี๋ยววัยรุ่นโคอีโดยครับอะไรอะอู้นี่เห็นไหมพอขัดไปปุ๊บสะอาดเลย
โดนน้ำยาด้วยไง
น้ำยาอะไร เป็ดโป้นี่เขาให้เอาเป็ดโป้ขัด
วัยรุ่นโคอีดอย
หนึ่งชั่วโมงเนาะแผ่นหนึ่ง
ว่าไงพระเอกบ้านกรวด
เออว่าไงพระเอกบ้านกวด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมอันนี้เอาผ้าถูออกแล้วเนี่ยผ้าถูออกง่ายกว่าวัยรุ่น มันเปื่อยแล้ว มือถูยังออกเลยเห็นไหมมันเปื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ฉีดน้ำก่อน
วัยรุ่นจิ๊กจิ๊กวัยรุ่นจิ๊กจิ๊ก
มันจะได้รู้ว่าตรงไหนมันอันนี้
วัยรุ่นจิ๊กจิ๊กเอามีวัยรุ่นจิ๊กจิ๊ก
นี่ตรงนี้นี่มานี่ ข้างล่างนี่ขาวอยู่เลย
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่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 เห็นไหมเนี่ย
โอ
เอาผ้าถู
้ พอแล้ว เอาผ้าถูอันนั้นน่ะ เดี๋ยวตัดง่ายๆอ่อนง่ายๆนี่มีผ้าอยู่ด้วยนี่ผ้าก็มี
อืม ไปรถโคอีดอยเร็วๆเลยเนี่ยลงไปนั่งอยู่ในนั้นเลยจะได้ขัดง่าย
เอาผ้าถู
อืม
ๆใส่ไม่ได้ใส่แว่นตา
ฮะ
ใส่แว่นตาอะไรนั่นเหมือนไอ้ไอ้แม่ก็ใส่มาก่อนอ่ะ
แว่นสีดำมา
ไม่ใช่สีดำที่มันแหลมๆนิดเดียวน่ะไอ้ขาวๆอ่ะ
มันตากวนๆนั่นน่ะ
อืมแว่นตากวนๆโอ้ผู้สายเช็ดเมื่อเช้าเหรออืมล้างได้อยุพวกรถกระบะรถที่มันโจดอะแต่ดำมันไม่มีที่โจดเลยไม่ได้ล้างครับ ล้างไปก็เปื้อนเหมือนเดิม วัยรุ่น โอ้วัยรุ่นสายมุดเลยครับนี่โหย
ไปรถโคอีดอยบ่เนี่ย
อืม
ไปรถโคอีดอย
ทำไมถึงชื่อบ้านเขาอีเดย
ไม่รู้
ใครพาเรียก
ไม่ไม่ได้อยู่นี่
อ๋อ
เอาเลขเลข
เกิดอยู่ที่อื่น
อยู่ภาคใต้อะ
อืม
เลขมาอยู่นี่กี่ปีแล้วเอ่อ
พูดภาษาใต้ได้ไหมไหนพูดภาษาใต้ดิฮะ
ฮะ อะไรนะ
พูดภาษาใต้ดิ
ลอย
เอ็งมาอยู่นี่ได้กี่ปีแล้วไอ้รุ่น
พูดไม่เป็นนะ ผมมาอยู่สิบกว่าปีแล้ว
เอาไหนพูดภาษาใต้ดิ
ผมย้ายมาตั้งแต่ปหกอ่ะ
พูดภาษาใต้
เอ้ยย้ายมาตั้งแต่ปสี่อ่ะ
พูดภาษาใต้ฟังหน่อย
พูดไม่เป็นแล้วไม่รู้
โอ้
แต่พี่ผมว่ามันพูดเป็น
อืม
ผมไม่รู้แล้วผม
กินกินข้าวไง กินข้าว
ลืมแล้วผม
กินข้าวยังไงฮะ
ไม่รู้ท่า
แน่
โอ้ทำอะไรมากมาย คนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้หนอมาอยู่นี่ตั้งสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ กินข้าวพูดยังไงเนาะ
ฮะอันนี้
ไม่ภาษาภาคใต้
ไม่รู้ภาษาใต้
ใกล้
กินข้าวพูดยังไง ฮะ กินข้าวพูดยังไงไปรุ่นกินข้าวพูดยังไง
ไอ้ไอ้วัยรุ่นมันพูดไม่ได้มันพูดได้แต่คำเดียวแหละทำไร
ไหนพูดทำไรเนี่ย
อ่า
ทำไรฮะ พูดดิ
ทำไร
ทำไร
ล้างรถ
โอ้โดนหัวเลย เอาผ้าถูอีกรอบหนึ่งอะสะอาดเลยเดี๋ยวมันจะเป็นขาวๆ ถูผ้าก่อน ถูผ้าแบบรูปๆอะรูปอีกรอบนึง
เฉพาะไปล้างซูเปอร์เครสนี่หมดน้ำเยอะเลย
หัว
วัยรุ่นนี่
หมดแท้งไปสองรอบแล้วนี่นั่นแหละเอ้ยแจ๋ว
วัยรุ่นจึกจึก
ถูแต่ข้างนอกพอข้างในไม่ต้องถูหรอกเออนี่แหละ โอ้แจ๋ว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 วัยรุ่นโคกอีโดย เป็นอะไรกับวัยรุ่นเอเอธิโนเปีย เอธิโนเปียอะไรฮะเป็นอะไรกับวัยรุ่นเอธิโนเปีย
ครับ อืมไม่ใช่หลานไม่ใช่ญาติหรอก
เป็นน้องเหรอ
เด็กข้างบ้านนี่แหละ
เด็กข้างบ้าน โอ้วัยรุ่นเอธิโนเปียไออะไรนะเอธิเนเปียเหรอ
อืม
โอทิเนเปียอะไร <laughs> ตั้งชื่อให้โคตรยากเลย
จักอะไรหรอกของเสียงเสียงป่า
นี่ครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บายครับ